รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ ผมเชฟ Gio นะครับ พบกับผมได้ในรายการครัว อีซี่ by Chef Gio นะครับ ซึ่งรายการนี้จะเป็นรายการที่มีการทำอาหารหรือขนมแบบที่ง่ายที่สุด ที่เป็นแบบฉบับของผมเอง รายการครัว อีซี่ นะครับ ที่ไหนก็ทำได้ เราจะก็จะมีการย้ายครัวไปที่นู่นที่นี่ เพื่อไปสรรหาเมนูที่ง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ลองทำดูนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่ ทำให้อาหารเนี่ยหรือขนมเนี่ยทำดูง่ายแบบไม่เคยมีมาก่อน ในรายการครัว อีซี่ เนี่ย ผมเองเนี่ยก็จะพยายามให้รายการนี้เป็นรายการของการทำอาหารที่ง่ายง่ายมากๆ แต่ยังคงความอร่อยอยู่นะครับ รายการครัว อีซี่ เนี่ยที่ไหนก็ได้ นั่นก็หมายความว่าผมอาจจะย้ายครัวไปเรื่อยๆนะครับ ในเมนูต่างๆที่ให้มันเหมาะสมกับที่ครัวที่เขามี เมนู บางเมนูนั้นเนี่ยเราก็จะดูว่าที่บ้านเนี่ยหรือว่าที่ครัวที่อื่นเนี่ยเขามีอาหารหรือมีวัตถุดิบอะไรบ้าง รายการเราเนี่ยก็จะไปสรรหาเมนูอาหารที่มันเหมาะกับวัตถุดิบที่อยู่ในครัวนั้น ซึ่งอยากจะให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยครับได้ติดตามเฝ้าดูวิธีการทำมากกว่าที่จะเห็นเมนู หรือเราจะจดสูตรเมนู เมนูในรายการนี้นะครับไม่ต้องจดนะครับ ดูวิธีการทำฟังเทคนิคของการทำให้ดีๆ อาหารนะครับ ทำง่ายทำเร็วเป็นเพราะว่ามีเทคนิคที่ดี ส่วนสูตรอาหารต่างๆนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่ไปดูตามย้อนหลังได้จากที่ Website chefgio dot tv นะครับ นี่คือรายการที่ผลิตโดย Chefgiotv มาสู่รายการแรกของเราเนี่ยนะครับครัว อีซี่ ซึ่ง ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างของการทำอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในที่อื่น มีการทำแบบจริงๆ มีการทดลองทำจริง แล้วก็รายการนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอน ครัว อีซี่ by Chef Gio ที่ไหนก็ทำได้ครับ
เชฟจีโอโสพลเอสบิลโดอิน pastry chef จากเลอกอร์ดองเบลอผู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวระดับแถวหน้า ผู้ซึ่งสามารถผสมผสานความคิดสร้างสรรค์ให้เข้ากับเมนูต่างๆ ได้อย่างลงตัวยากที่ใครจะเลียนแบบ ซึ่งนอกจากเชฟจีโอจะเป็นผู้คิดค้นเทคนิคการทำอาหารรูปแบบใหม่ให้วงการอาหารบ้านเรา เชฟจีโอยังได้ผ่านสังเวียนเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยมาแล้ว ด้วยการคว้าชัยชนะมาอย่างงดงาม วันนี้เชฟจีโอจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารที่คุณคิดว่ายากให้ออกมาง่ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผ่านรายการครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้
ครับเมนูวันนี้นะครับจะเป็นเมนูคัพเค้ก กล้วยหอมช็อกโกแลตนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้เชิญแขกรับเชิญที่มีความสามารถมากนะครับเราก็เป็นเน็ตไอดอลน้องโซดามาช่วยกันทำเมนูนี้ให้สำเร็จได้ในห้องสตูดิโอของเรา ซึ่ง จะเป็นเมนูหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็วิธีการทำอย่างไรนะครับก็ติดตามชมได้ในรายการในช่วงต่อไปสำหรับสูตรของเมนูนี้ซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายมากเนี่ยก็จะออนไลน์อยู่ในเว็บไซต์ chefgio dot tv ซึ่ง จะรวบรวมเทปย้อนหลังให้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยถ้าเกิดว่าติดตามไม่ทันในเทปก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับจะเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบที่ง่ายเรามีกล้วยหอมเรามีช็อกโกแลตเราก็มีแป้งสาลีเราก็สามารถทำคัพเค้กแจกทุกคนได้แล้วก็ผมรับประกันว่าต้องอร่อยแน่เรายังมีช่วงเชฟท้าชิมกับน้องกิฟต์นะครับให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ลองเห็นบรรยากาศของการชิมขนมอย่างจริงจังซึ่ง ผมก็เชื่อว่าเมนูนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่อร่อยแน่นอนแล้วครับลองติดตามชมดูในช่วงต่อไป
วันนี้ทำอะไรคะเชฟ
วันนี้เนี่ยเรามี
เห็นมีกล้วยด้วย
มีกล้วยหอมแล้วก็มีช็อกโกแลตมีอะไรอย่างเงี้ยมันคือเค้กกล้วยหอมนั่นเอง
ค่ะ เค้กกล้วยหอม
เออก็เห็นว่ากล้วยหอมนะนี่ก็คือเค้ก
ใช่โซดาคิดว่าน่าจะเป็นเค้กกล้วยหอม
นะแล้วมีช็อกโกแลตด้วยไงมีอะไร
ใช่แต่มีช็อกโกแลตมานี่คือ ยังไงคะเชฟ
เค้กกล้วยหอมเลยจะเอาบราวนี่ใส่เข้าไปในเค้กเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเรียก
มันจะง่ายไหมคะเชฟ
ง่ายสิเนาะชื่อเขาเรียกกันว่าเป็น choco banana cupcake
choco banana cupcake
นี่รายการนี้นะตอนท้ายรายการยังมี มีถ้วยคัพเค้กมาแจกด้วย
ว้าว จริงเหรอคะถ้วยคัพเค้ก
ไป เห็นไหม อ่ะถ้วยคัพเค้ก
นี่เหรอคะเชฟ
อันนี้ที่เขาจะมาแจกแจกในรายการสำหรับผู้ชมทางบ้านวันนี้นะครับรอดูคำถามท้ายรายการเราก็จะดูว่าเราเนี่ยมีการแจกสิบท่านผู้โชคดีครับสนับสนุนรายการตรงนี้นะครับโดย
ค่ะ อืม
one stop bakery dot com
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครัวเรามาโดยตลอดนะครับเราต้องขอบพระคุณมากณจุดนี้
ขอบพระคุณมากๆว้าว
ตอนนี้เรามีของเล่นนี่นี่ของเล่นเนาะเอามายกมายกมา
มีของเล่น
มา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 
มันน่ารักมากเลยค่ะ
มันน่ารักมากเลย
มาแล้ว นี่คืออะไรคะเชฟ
เตา นี่คือเตาอบเตาอบคัพเค้ก
เตาอบคัพเค้ก
เออยังไม่มีขายนะแต่ขอเล่นก่อน
โซดาไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย
นี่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 
ว้าว โอ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้มีใช้ใช้มาแล้วส่วนหนึ่งหมายถึงว่าแอบใช้มาแล้วแล้วก็แต่ว่า
ใช้ไปแล้ว ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะแต่จะขายที่ไหนยังไงนั่นเนี่ยยังไม่รู้นะก็ติดตามจากเว็บไซต์ก็แล้วกันว่าใครจะเป็นคนขายเออเราเนี่ยไม่ได้ขายเดี๋ยวมีคนมาขายเองอืม
รอดูที่เว็บไซต์ได้ อืม
ดูซิว่าเราจะอบจากเตาอบแล้วอบจากไอ้ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างอ่าโอเค
มา
ก่อนอื่นนะครับอย่างที่บอกว่ารายการครัวอีซี่เนี่ยเราไม่เคยใช้ตาชั่ง เราใช้วิธีการแก้วกาแฟที่ทานกันที่บ้านเนี่ยครับเป็นตัววัดตวงอย่างเดียวสูตรในเว็บไซต์ก็จะมีตามนี้เหมือนกันว่าใช้กี่แก้วกี่แก้วแต่จริงๆแล้วไม่แน่นะเดี๋ยวต่อไปอาจจะวงเล็บเป็นกรัมให้ด้วยเพื่อความคือเพื่อความจะได้เป๊ะกว่านี้
ค่ะ ค่ะ เพื่อจะได้เป๊ะกว่านี้ ค่ะเพราะเท่าที่ชิมมาก็คืออร่อยหมดเลย
ซึ่ง เออ ก็อร่อยไปนะเดี๋ยวอันนี้คือมีขั้นตอนหลายอย่างเหมือนกันนะขอทำใจกินชาก่อนได้ปะ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวสนาจะเตรียม มี มีอะไรบ้างคะเชฟ
โอเค อ่าเราต้องร่อนแป้ง
ร่อนแป้ง
อ่าเตรียมร่อนเลย
ค่ะ
อือฮึแต่เราร่อนแป้งร่อนไอซิ่งแล้วเอาของแห้งรวมกันเหมือนเดิมเป็นอะไรที่ง่ายมาก
ค่ะ
เราใช้
โอเค
แป้ง อ่าร่อนไป สองแก้วใส่เข้าไป
สองแก้วกับแป้ง
อืมสูตรเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวไปหาได้จากเว็บไซต์แต่ว่าวิธีการทำเนี่ยเราคงจะต้องอยากให้ดูวิธีการทำมากกว่าโอเคต่อไปนะครับไอซิ่ง
ใช่ อยากให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ ไอซิ่ง
ร่อนไป
ก็อย่างที่เชฟบอกว่าน้ำตาลไอซิ่งจะทำให้มัน เหมือนกับละลายเร็วกว่าน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆปกติ
อ่าใช่ ใช่อ่ะร่อนไป เราใส่เกลือเราใส่เกลือไปนิดนึง
ร่อนทุกอย่าง รวมกัน
จะได้ของแห้งรวมกัน
ค่ะ
เรียบร้อยไปเราก็จะเอาของที่มันเป็นของเปียก
ของเปียก
ของเปียกอ่ะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราใช้เนยประมาณครึ่งแก้ว เนยครึ่งแก้วเอาไข่มาใส่สี่ฟอง
สี่ฟองเลยนะคะ
อืม
ช่วย
อืม อ่าสี่ฟอง เราทำเยอะหน่อยนะคราวนี้เพราะว่ามันมีทั้งตัวที่ต้องอบหลายๆส่วน
ค่ะ
โอเค เราจะตีไข่กับเนยเข้าด้วยกัน เนื่องจากเป็นเค้กกล้วยหอมเราจะใส่กล้วยหอมลงไปด้วย
กล้วยหอม
นะ ขอลูกที่มันแบบ เละๆหน่อย
เละๆหน่อยนิ่มหน่อย
อ่านิ่มหน่อย อย่าให้หอมมากก็เอาสองลูก
อืมอยู่ที่ความชอบด้วย
ใช่ขอสับหน่อย จะได้ออกแรงตีน้อยๆหน่อย ใส่ลูกเดียวก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ใส่เข้าไป
กล้วยหอมนี้ก็ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ
ดีเลือกลูกที่แบบว่ามัน มันเละๆ
ค่ะ
เพราะว่า
จะได้ตีเข้าเข้าง่ายเกี่ยวไหมคะ
ยิ่ง ดูมันยังไม่ค่อยเข้ากันดีนะแต่ไม่เป็นไรใส่แป้งลงไปนิดนึง
แป้ง อืม อืม
อย่าไปคิดว่าจะต้องใส่เนยใส่น้ำตาลก่อนอะไรเงี้ยคืออันนั้นเป็นเรื่องยุ่งยาก สำหรับว่า
เราทำแบบง่ายๆแต่ออกมาแล้วอร่อย
เราทำแบบง่ายๆแล้วเออทำแบบง่ายๆแล้วออกมาแล้วอร่อย
อืม
เห็นไหมว่ากล้วยเนี่ยกับเนยที่ยังไม่เข้ากันเมื่อกี้ตอนนี้มันเริ่มเข้ากันดีละ
ใช่
เราไม่ต้องคิดว่ามันจะไม่เข้ากันนะเพราะว่าทำทำไปเนี่ยตีๆไปมันก็จะเข้ากันเอง
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราอาศัยว่ากล้วยกับเค้กเนี่ยใส่รวมกันไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราใส่ทั้งหมดลงไปละ
อืม
ไม่มีอะไรยากเลย
ไม่ยากจริงๆค่ะเชฟ
แค่ผสมเฉยๆ เราได้มาแล้วทีนี้ตรงไหนจะเป็นบราวนี่
ยังไงคะเชฟ
นั่นไงเดี๋ยวคอยดูนะบราวนี่ตรงนี้บราวนี่ต้นเชฟแบ่งมาส่วนหนึ่ง
แบ่งมาหนึ่งส่วน
แล้วละลายช็อกโกแลต ลง
ละลายช็อกโกแลตด้วยการเวฟ
ในไมโครเวฟเราใส่ผงโกโก้ลงไปด้วย
ผงโกโก้
ลงไปสักหนึ่งสักสองช้อน
ค่ะ เราละลาย ช็อกโกแลตนี่ประมาณหนึ่งนาทีได้ไหมคะเชฟ
หนึ่งนาทีค่ะละลายช็อกโกแลตหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อยากจะรู้ว่าบราวนี่ มันมาจากไหนก็คือตรงนี้
อืม แสดงว่าคนที่ไปทำเองที่บ้านก็ต้องมีการหกแล้วเธอเป็นธรรมดานี่คือความสนุกของการเข้าครัวด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
พิเศษจริงๆ เค้กกล้วยหอมบราวนี่
อ่าเราได้ละ อันนี้เนี่ยเราละลายช็อกโกแลต
ละลายช็อกโกแลต
ด้วยความร้อน
ง่ายๆค่ะแค่เข้าเวฟเอง
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
เอาละ
อ่า
เราใส่ลงไปเลย
โอเค
อืมน่าโซดาคนเข้าไป
ค่ะ
ช็อกโกแลตที่เรา
ใส่ลงไป
ออกมาจากไมโครเวฟมาเมื่อกี้ตอนนี้เนื้อเค้กจะกลายเป็นเค้กของบราวนี่ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะอืม
ค่ะ อืมตอนนี้กลายเป็นบราวนี่ไปแล้ว
ใช่
ประมาณนี้ได้ไหมคะเชฟ
อ่า ได้เลยได้เลย
โอเค
โอเค พิเศษนิดนึงเดี๋ยวจะให้หั่น
ค่ะ โอเค กล้วยหอมเหรอคะ
หั่นกล้วยหอม
อืม
หั่นกล้วยหอม ใส่ลงไปตรงใต้ ใต้คัพเค้ก
ค่ะ
อ่า
เราจะใส่ลงไปใต้คัพเค้กเหรอคะ
ใช่
เพื่อให้มีชิ้นกล้วยหอมด้วย
ถูกต้องค่ะ
ว้าวบางคนเขาชอบกินกล้วยมากเขาก็น่าจะถูกใจ
โอเคเราจะใส่กล้วยลงไปก่อน อ่า
อืม
อ่าโซดาช่วยใส่ลงไป
โซดาช่วย ใส่
ใส่ สองสามชิ้นให้เป็นอยู่ในก้นถ้วย
ตอนนี้เป็นบราวนี่ไปแล้วนะตรงนี้
ใช่ใช่เป็นบราวนี่ไปแล้ว ตอนนี้เราจะใช้ ใช้ช้อนตักใส่เข้าไปเลย
ว้าว
ใส่ลงไป ไม่เป็นผลไม่เป็นผลอุ้ยเลอะนิดนึง ขออนุญาตปาด โอเค
อืมค่ะ
ทีนี้ เรามีบราวนี่ของเราเราจะใส่เข้าไป
อืมอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
โอ้
ให้หมดให้หมด
จะเป็นยังไง
โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าเตาอบกัน
ลองชิม เข้าเตาอบเลย วอร์มเตาเหมือนเดิมใช่ไหมคะเชฟ
เหมือนเดิม
ว้าว
ที่ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีเนี่ย
นี่
มันหอมแล้วก็น่าทานมากๆว้าว
อ่า
มันแปลกด้วยค่ะเชฟตรงที่มันเป็นเค้กกล้วยหอมแล้วก็เป็นบราวนี่
อยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
แต่ต้องชิม
น่า ดูนี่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 
ของเล่นของเราเป็นยังไงบ้างว้า
โอ้โห
ว น่าทานมากๆเลย
เป็นยังไงบ้างดูนี่เขาจะดูหน้านุ่มกว่านะ
อืม แต่แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาต
ได้ค่ะ
ตักขึ้นมา ชิมก่อนแล้วกัน
โอ้ย
โอ้โห แล้วก็ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างข้างในออกไหม
แผ่นๆนี้ออกก่อนเนาะ
อ่าฮะ
โอเค ว้าว
อืออ้าวดูตรงนี้เลย
กลายเป็นทูโทนไปเลย
ทูโทนด้านใน เดี๋ยวจะชิมอันนี้
อืม
อืม
ได้กลิ่นกล้วยหอม
อืม
แล้วก็ปนกับมีความเป็นบราวนี่เหมือนกลิ่นของช็อกโกแลตโกโก้อะค่ะเชฟ
อืม อืมเข้มข้นนะ
ใช่ แล้วก็หอมมากๆเลย
อืม อืม
เนื้อนุ่มเลยค่ะเชฟ
อืมอืมอืม
ขอลองเป็นตรงนี้ได้ไหม
นี่นี่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นกล้วยอยู่ตรงนี้
นี่
นี่นี่
มีอันนี้เป็นเนื้อกล้วยนะคะเนี่ย
นี่เป็นเนื้อกล้วย
เดี๋ยวเสร็จแล้วขอ อืม
ทานคู่กัน
อือหือ
ตรงนี้กล้วยอยู่ตรงนี้ก็มีนะ
เชฟคะ
นะ
กินโดนตรงกล้วยขอบอกว่าฟินมากๆค่ะ
จริงเหรอ
ต้องกินกับ
อ๋ออ๋อกันกระชา
ได้ค่ะ ต้องกินตลอด
ผู้ชมทางบ้านอิจฉากันใหญ่แล้วตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวขอซดกันนะ
มากเลยค่ะ
สูตรเมนูบราวนี่ที่เป็น choco banana แบบนี้เนี่ย ง่ายสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็
และอร่อยด้วยค่ะ
อร่อยด้วยครัวอีซี่ของเราเนี่ยจะมีช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงรายการเชฟท้าชิมนะครับเป็นตอนที่น้องกิฟต์เนี่ยพิธีกรภาคสนามของเราเนี่ย
จะนำ
จะนำเค้ก
เค้กที่เชฟทำ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอาไปให้กับ ประชาชนได้ชิมกัน
ผู้โชคดีจะเป็นใครที่ไหน
วันนี้เขาจะไปบุกที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันดูตอนช่วงสุดท้ายของรายการตอนนี้ขอให้น้องกิฟเขาทำหน้าที่ของเขาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราทั้งสองคนในช่วงเชฟ
สวัสดีครับ
Gio โอเค
มีร้านหนึ่งนะครับที่มีเมนูอร่อยมากมายเราก็อยากจะดูว่าอร่อยขนาดไหน
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้าน The Village Garden Restaurant ค่ะ
อ้าว
จะพาเชฟ Gio มาชิมนะคะว่าเมนูนี้เนี่ยจะโอเคหรือเปล่า
น่าจะโอเคไหม
โอเคไหมอะไปชิมไหม
ไม่รู้ไปชิมไป
ไปชิมกันค่ะ
โอเค
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะ กับเชฟอ้อสรัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อสรัญญานะคะ คุณาวิชยานนท์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขามีอาหารขึ้นชื่อนะคะ เชฟอ้อก็เลยจัดมาให้มีอะไรบ้างคะ
ขาหมูเยอรมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หอยแมลงภู่อบชีส แล้วก็มันฝรั่งทรงเครื่องค่ะ
อ๋อ
ดีดี ดีดีค่ะเราจะรอช้าอยู่ยายคะ
แล้วยังไง นี่โอเคเพราะหนังกรอบแล้วเนื้อกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในคือครั้งแรกเนี่ยมันจะหอม
ค่ะ
แล้วก็พอข้างในมันก็จะนุ่ม
ค่ะ
ชุ่มฉ่ำอยู่ข้างใน หอยเนี่ยคือแท้เลยนะเนี่ย
งั้นทั้งสามเมนูเนี่ยในช่วงเชฟจิโอโอเคเนี่ยเชฟจิโอโอเคไหมคะ
โอเคโอเคมากๆเลย
ถ้างั้นนะคะเรามาการันตีในช่วงเชฟจิโอโอเคกันทั้งสามท่านเลยว่าทั้งสามเมนูนี้ถือว่าเชฟจิโอโอเคค่ะ
โอเคโอเค
กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงเชฟท้าชิมค่ะกับน้องกิฟซี่ครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้แบบ easy มากๆเช่นเดิมนะคะวันนี้เรามีขนมจากฝีมือของเชฟจิโอมาท้าให้คุณผู้ชมที่นี่ให้ผู้โชคดีที่นี่นะคะที่สยามสแควร์ได้ชิมกันค่ะไปเลยค่ะ อันนี้มันจะเป็นเค้กเอ่อช็อกโกแลตนะคะเป็นคัพเค้กเออทีนี้ผ่านหรือไม่ผ่านให้หนูชิมกันก่อนว่าอร่อยหรือเปล่าอ่ะชิมเลย ผ่านไหมคะผ่านค่ะขอบคุณนะคะ
เอาชิมให้เขาหน่อยดิ
เออ ชิมเยอะๆอร่อยไหม
ก็โอเคนะ มันมีกล้วยหอมด้วยอร่อย
ค่ะแล้วช็อกโกแลตเป็นไงเข้มข้นไหม
เข้มข้น
ชอบไหมอร่อยมากชอบค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยเหรอชอบผ่านไหมผ่านค่ะ ปกติชอบทานกล้วย หอมอะไรอย่างงี้ป่ะช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
ชอบค่ะชอบ
เออ เป็นไง
อร่อยนะ
อร่อยนะ อร่อยนะชอบไหม
ชอบค่ะ
ค่ะ ผ่านค่ะ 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 ผ่านค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ผ่านค่ะ
มันนุ่มๆอะค่ะ อร่อย
หอมไหม
หอม
ชอบไหม ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ โอเค ข้างล่างมันเป็นกล้วยหอมนะ
อร่อยมากค่ะ
ผ่านค่ะ หมดอีกเช่นเคยค่ะเชฟค่ะสำหรับเมนูคัพเค้ก choco banana ของเชฟนะคะที่รังสรรค์มาให้ชาวเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวกลางใจเมืองนี่เขาได้ฟินมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณ Chef Gio นะคะพบกันคราวหน้าค่ะบ๊ายบาย
ครับ โอ้ผ่านกันทุกคนเลย ดูสีหน้าจากทุกคนที่ชิมแล้วเนี่ยก็คงจะมีความสุขมากทีเดียวเห็นไหมครับว่าเค้กช็อกโกแลต กล้วยหอมเนี่ยทำง่ายแล้วก็ทุกคนเนี่ยคือรับรองว่าอร่อยจริงๆอยู่แล้วซึ่งน้องกิฟเนี่ยเขาได้ไปสำรวจดูจากสถานที่ที่จริงๆนะครับแล้วก็คนที่ชิมจริงๆเนี่ยคือเราไม่ได้เตรียมเขานะครับเขาบอกว่าผ่านก็คือแสดงว่าคงจะอร่อยจริงๆ เห็นไหมว่าเมนูของเชฟเนี่ยรับประกันความอร่อยยังไงก็อร่อยง่ายด้วยนะครับสำหรับครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้นั้นเนี่ยคราวหน้านะครับเราจะพบกับรูปแบบรายการใหม่ซึ่งเราจะมีการทำเมนูซึ่งไปทำเมนูที่ครัวอื่นๆบ้างนะครับโดยบุกบุกครัวของคนอื่นดูแล้วก็ดูซิว่าเมนูที่เราทำเนี่ยจะเป็นอะไรซึ่งทุกคนทำได้ง่ายผมบอกใบ้ให้นิดนึงนะครับว่าคราวหน้าเนี่ยจะเป็นเมนูสปาเกตตี้ที่ทุกคนเนี่ย พลาดไม่ได้เลยบอกไว้เลยว่าสูตรต่างๆที่อยู่ในเมนูคราวหน้านะครับจะเป็นเมนูที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้ตลอดไปนะครับผมบอกเลยว่า ครั้งต่อไปนะครับ จะไม่มีช่วงของเชฟท้าชิมนะครับแต่ว่าจะมีช่วงที่เป็นช่วงที่ท้าให้เชฟเป็นคนชิมดูซึ่งคราวหน้านะครับจะมีตัวป่วนคนไหนที่จะมาเป็นตัวแทนของผู้ชมทางบ้านได้เข้ามาลองทำในครัวด้วยตัวเองจริงๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาให้เชฟเป็นคนชิม ซึ่งจะเป็นการตอกย้ำว่ารายการครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้และใครๆก็ต้องทำได้เช่นกันนะครับแล้วพบกับผมนะครับ Chef Gio นะครับในรายการครัวอีซี่ที่ไหนก็ทำได้นะครับในครั้งต่อไปที่ช่อง Nation ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมในเว็บไซต์สำหรับสูตรเมนูต่างๆนะครับ chefgio dot tv นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ